เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เมื่อท่านต้องการซื้อสารกรองเรซิน ท่านจะต้องพิจารณาอะไรบ้าง เพื่อเป็นข้อมูลให้ทุกท่านได้เลือกสารกรองเรซินที่เหมาะกับการใช้งาน ราคาสมเหตุผล คุ้มค่าในการจ่าย และได้ประโยชน์สูงสุด ก่อนอื่น ท่านต้องทราบก่อนว่า ท่านต้องการสารกรองเรซิน เพื่อไปกำจัดสิ่งปนเปื้อนชนิดใด เนื่องจากว่าสารกรองเรซินแต่ละชนิด สามารถกำจัดไอออนได้ต่างกัน ซึ่งท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของเรซินแต่ละชนิดได้ในคลิปที่แล้ว โดยคร่าวๆก็คือ เรซินที่เป็นประจุบวกหรือที่เรียกว่า Cation Exchange Resin จะกำจัดไอออนบวกในน้ำ และ Anion Exchange Resin จะใช้กำจัดไอออนลบในน้ำ เป็นต้น หลังจากนั้นก็ต้องทราบว่าท่านต้องการผลิตน้ำไปใช้ประโยชน์อะไร เช่นเป็นน้ำใช้ทั่วไป หรือเป็นน้ำดื่ม หรือเป็นน้ำที่ต้องการความบริสุทธิ์สูง เช่นน้ำ ดี ไอ หรือ Deionized Water หรือเรียกว่าน้ำ ดีมิน หรือ Demineralized Water เป็นต้น เมื่อทราบแล้วว่าจะใช้แคตไอออน หรือแอนไอออนเรซิน ก็ต้องทราบอีกว่าจะใช้เรซินชนิดนั้นฟอร์มไหน เช่น ถ้าต้องการใช้สารกรองเรซินเพื่อลดความกระด้างของน้ำ จะต้องใช้สารกรองเรซินชนิดกรดแก่โซเดียมฟอร์มเป็นต้น เพื่อจะได้นำไปใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะการใช้งาน คือการติดกระดุมเม็ดแรกต้องถูกต้อง เช่นเราไม่ควรใช้สารกรองเรซินชนิดกรดแก่ ไฮโดรเจนฟอร์ม ไปใช้ในการลดความกระด้างของน้ำ เนื่องจากว่าน้ำที่ผ่านสารกรองเรซินชนิดนี้จะมีความเป็นกรดอ่อนๆ ในขณะที่ถ้าใช้สารกรองเรซินซินชนิดกรดแก่โซเดียมฟอร์ม ในขบวนการผลิตน้ำบริสุทธิ์หรือน้ำ ดี ไอ สารกรองเรซินชนิดนี้จะจับประจุบวกได้ไม่ทั้งหมด เมื่อเทียบกับไฮโดรเจนฟอร์ม ที่สามารถจับประจุบวกได้ทั้งหมด เป็นต้น ในขณะเดียวกัน สารกรองเรซินชนิดเดียวกันแต่คนละฟอร์ม ก็ใช้ regenerant หรือสารฟื้นฟูเรซินคนละชนิด ตัวอย่างเช่น สารกรองเรซินชนิดกรดแก่โซเดียมฟอร์ม จะใช้สารละลายเกลือแกงหรือโซเดียมคลอไรด์เป็น regenerant ในขณะที่สารกรองเรซินชนิดกรดแก่ไฮโดรเจนฟอร์ม จะใช้กรดแก่เช่นกรดไฮโดรคลอริกหรือกรดซัลฟูริกเป็น regenerant และสารกรองเรซินชนิดเดียวกันแต่คนละฟอร์ม คุณสมบัติต่างๆ เช่น capacity ก็ไม่เหมือนกัน คุณสมบัติที่สำคัญของเรซินที่เราต้องดูถัดไปก็คือ Exchange Capacity ซึ่งหมายถึงความสามารถในการแลกเปลี่ยนไอออนของเรซินนั้นๆ มีหน่วยเป็นมิลลิอิควิวาเลนต์ต่อลิตรหรือต่อมิลลิลิตร โดยที่ หนึ่ง มิลลิอิควิวาเลนต์ต่อลิตรของเรซิน สามารถจับไอออนได้ ห้าสิบ ppm as แคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งไอออนต่างๆที่ละลายอยู่ในน้ำทั้งประจุบวกและประจุลบ ก็มีค่า equivalent ต่างๆกันไป เรซินที่มีค่า Exchange Capacity สูงก็จะจับไอออนได้สูงตาม ซึ่งค่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้งานในการเปรียบเทียบราคาสารกรองเรซินแต่ละยี่ห้อ รวมทั้งเป็นประโยชน์ในการใช้ในการคำนวณปริมาณเรซินที่ต้องใช้ ซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวอย่างการคำนวณในสไลด์ถัดๆไป Exchange Capacity ของเรซินมีสองอย่างด้วยกันคือ Total Capacity และ Operating Capacity ซึ่ง Total Capacity เป็นค่าทางทฤษฎีถึงความน่าจะเป็น ว่าเรซินจะสามารถจับประจุได้มากที่สุดเท่าไหร่ ในขณะที่ในทางปฏิบัติแล้วอาจจะไม่ได้ตามนั้น เนื่องจากว่ามีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น ความเข้มข้นหรือชนิดของประจุที่มาแลกเปลี่ยน flow rate และอุณหภูมิของน้ำ และขนาดของเรซินเป็นต้น ดังนั้น Operating Capacity จะต่ำกว่า Total Capacity เสมอ ซึ่งบริษัทผู้ผลิตจะแจ้งแค่ Total Capacity ในสเปคของผลิตภัณฑ์ ตัวอย่างการคำนวณปริมาณสารกรองเรซินชนิดกรดแก่โซเดียมฟอร์ม ที่ใช้ในการลดความกระด้างของน้ำ กรณีนี้น้ำที่บำบัดมีค่าความกระด้าง สองร้อยห้าสิบ ppm หรือมิลลิกรัม per ลิตร as แคลเซียมคาร์บอเนต สารกรองเรซินที่ใช้มี Total Capacity สองจุดศูนย์ มิลลิอิควิวาเลนต์ต่อมิลลิลิตร และมี Operating Capacity ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิอิควิวาเลนต์ต่อมิลลิลิตร ซึ่งหมายถึง ห้าสิบ ppm หรือมิลลิกรัมต่อลิตร as แคลเซียมคาร์บอเนตคูณ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งพัน เท่ากับ ห้าหมื่น มิลลิกรัมต่อลิตร ดังนั้นแสดงว่าสารกรองเรซินที่ใช้สามารถลดน้ำกระด้าง สองร้อยห้าสิบ ppm ได้เท่ากับ ห้าหมื่น หารด้วย สองร้อยห้าสิบ เท่ากับ สองร้อย ลิตรเป็นต้น โดยที่เมื่อสารกรองเรซินหมดสภาพ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากน้ำที่ผ่านเรซิน มีค่าความกระด้างสูงขึ้น เราก็สามารถฟื้นฟูสภาพเรซินนั้นได้ ด้วยการเติมน้ำเกลือหรือสารละลายโซเดียมคลอไรด์ลงไป สำหรับ Particle Size อาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยหลักในการพิจารณาเลือกสารกรองเรซิน แต่สารกรองเรซินที่มีขนาดละเอียด จะมีประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนไอออนที่สูง เนื่องจากพื้นที่ผิวในการแลกเปลี่ยนสูง แต่มีข้อเสียคือ Head Loss จะสูงตามไปด้วย ในขณะที่เรซินที่มีขนาดหยาบกว่า จะมี Capacity ในการแลกเปลี่ยนไอออนต่ำกว่า แต่มีข้อดีคือ Head Loss หรือ Pressure Drop ก็จะต่ำกว่า ส่วน Particle Size Distribution หรือการกระจายตัวของขนาดของเม็ดเรซิน ก็อาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยหลักในการเลือกสารกรองเรซิน แต่ก็มีความสำคัญอยู่ไม่น้อยเลย เนื่องจากความสม่ำเสมอหรือ Uniformity ของเม็ดเรซินทำให้ประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนไอออนสม่ำเสมอ และทำให้การ operate และประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำโดยรวมสม่ำเสมอเช่นกัน และถ้ามีจำนวนเม็ดเรซินขนาดเล็กกว่าค่าเฉลี่ยสูงเกินไป อาจเกิดการสูญเสียเม็ดเรซินในระหว่างใช้งาน เนื่องจากอาจจะมีบางส่วนเล็ดลอดผ่านรูตะแกรงไปได้ และเม็ดเรซินที่หลุดไปอาจจะตันหัว nozzle ได้ ในขณะที่ถ้ามีจำนวนเม็ดเรซินที่มีขนาดใหญ่เกินค่าเฉลี่ยเยอะเกินไปอาจจะตันรูตะแกรงได้ Moisture หรือค่า Moisture Holding Capacity เป็นค่าที่บอกถึงความสามารถในการดูดซับหรือกักเก็บความชื้นในเม็ดเรซิน ซึ่งค่านี้จะมีความสัมพันธ์กับค่าความพรุนและฟอร์มของเรซินชนิดนั้นๆ เรซินที่มีค่าความชื้นสูง จะมีข้อดีคืออัตราการแลกเปลี่ยนไอออนจะสูง คุณสมบัติในการดูดซับดี หรือหมายถึงการเข้าถึงไอออนที่จะแลกเปลี่ยนจะง่าย โดยเฉพาะไอออนขนาดใหญ่ แต่ในขณะเดียวกัน Total Capacity ก็จะต่ำ เนื่องจากมีเนื้อเรซินที่จะใช้แลกเปลี่ยนไอออนน้อยกว่า ส่วนเรซินที่มีค่าความชื้นต่ำ จะมี Exchange Capacity สูง แต่การ Regenerate จะยากกว่า ประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนไอออนขนาดใหญ่ๆก็ต่ำ และมีแนวโน้มจะเกิด fouling หรือตันได้ง่าย มาดูตัวอย่างสารกรองเรซินชนิดกรดแก่ โซเดียมฟอร์ม ที่ใช้สำหรับการลดความกระด้างของน้ำทั่วไป ผลิตภัณฑ์นี้เป็น Strong Acid Cation Exchange Resin คือใช้แลกเปลี่ยนประจุบวก โดยมีหมู่ฟังก์ชันคือกรดซัลโฟนิก ใช้โพลีสไตรีนในการผลิตเม็ดเรซิน มีโครงสร้างเป็นเจล เป็นชนิดโซเดียมฟอร์ม ใช้ในงานการลดความกระด้างของน้ำ ในการ regen ใช้ได้ทั้งการ regen แบบ co-flow และแบบ counter current และ regenerant ใช้ได้ทั้งสารละลายโซเดียมคลอไรด์และเกลือรีไซเคิล มาดูสเปคของผลิตภัณฑ์นี้แบบละเอียดกัน ลักษณะของเม็ดเรซินจะเป็นเม็ดสีเหลืองทอง matrix หรือโครงสร้างของโพลิเมอร์ทำมาจากการ cross-link ระหว่างสไตรีนและไดไวนิลเบนซีน มีหมู่ฟังก์ชันคือกรดซัลโฟนิก อยู่ในรูปโซเดียมฟอร์ม โดยที่ Total Exchange Capacity เท่ากับ สองจุดศูนย์ มิลลิอิควิวาเลนต์ต่อมิลลิลิตรเป็นอย่างน้อย มี Moisture Holding Capacity อยู่ที่ สี่สิบสามถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมี Tipping Weight อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสามสิบ กิโลกรัมต่อคิว หรือ ศูนย์จุดแปดสาม กิโลกรัมต่อลิตร โดยปกติสารกรองเรซินจะซื้อขายกันในหน่วยปริมาตร ขนาดของ particle จะอยู่ในช่วง ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร โดยที่ขนาดของ particle ที่ใหญ่กว่า หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร จะมีไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนขนาดของ particle ที่เล็กกว่า ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร จะมีไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนใหญ่จะมีขนาดอยู่ในช่วง ศูนย์จุดสี่ห้า ถึง ศูนย์จุดห้าห้า มิลลิเมตร สามารถทนความร้อนได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส และสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ พี เอช ศูนย์ถึงสิบสี่ มีความสามารถในการต้านทาน Reducing Agent ได้ดี ส่วนความสามารถในการต้านทาน Oxidizing Agent ก็ค่อนข้างดี แต่ควรไม่ให้มีคลอรีนในน้ำที่ผ่านสารกรองเรซินนี้ เพราะจะทำลายประสิทธิภาพของเรซินได้ ในหน้านี้จะเป็นตัวอย่างของสารกรองเรซิน ชนิดกรดแก่โซเดียมฟอร์ม ที่ใช้สำหรับการลดความกระด้างของน้ำ เรซินทั้งสองตัวเป็นชนิดเดียวกัน แต่ต่างกันที่ตัวแรกเป็นเกรดสำหรับน้ำทั่วไป ส่วนตัวที่สองเป็นเกรดสำหรับน้ำดื่ม หรือน้ำที่นำไปใช้ในอาหารหรือเครื่องดื่ม จะเห็นว่าสเปคโดยรวมจะเหมือนกัน จะมีแตกต่างกันตรงที่ เรซินเกรดอาหารจะต้องมีการเช็คค่าสิ่งเจือปน โดยเฉพาะโลหะหนักเพิ่มเติม โดยค่าที่ได้จะต้องไม่เกินมาตรฐาน ที่องค์การอาหารและยากำหนด และต้องมีเครื่องหมายรับรองจาก ดับเบิลยู คิว เอ หรือ World Quality Association คือสมาคมคุณภาพน้ำ หรือองค์การอื่นๆที่ให้การรับรองมาตรฐานดังกล่าวด้วย ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง เรื่องราวของ Ion Exchange Resin ยังมีอีกมากมายให้ติดตามในตอนต่อไป พร้อมทั้งเรื่องราวอื่นๆ ติดตามได้ที่ช่อง YouTube Excellent Product and Supply